กันน้ำ กันรอยขีดข่วน โดยเฉพาะเล็บแมวครับ เวลาชอบปีนขึ้นครับ เป็นม่านกันแดดบังหน้ารถยนต์ครับ ที่กันรังสี ยู วี ด้านหน้านี้มาพร้อมกับนี่ครับพร้อมกับแม่เหล็ก แปะดูดครับ กันลื่นกันเวลาลมพัดปลิวนะครับ ด้านข้างไว้สลับหนีบกับประตูรถครับ ไม่ต้องกลัวว่าหาย เปิดออกมาครับหนีบเข้าไปกับประตูรถ ปิดไว้ครับนี่ ดึงออกไม่หายแน่นอนครับ ส่วนตัวนี้กันสะท้อนครับ บางทีกรณีที่เราจอดรถข้างทางตอนค่ำกลางคืน จะมีการสะท้อนไว้ หรือเราสามารถที่จะพับกระจกได้ครับ เป็นขนาด free size ที่สามารถใส่ได้กับทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ด้านในครับ ไม่ทำให้สีรถของเราเป็นรอย ส่วนด้านนอก เป็นแบบสะท้อนแสง แล้วก็การการขีดข่วนครับ แล้วก็กันน้ำนี่ครับ น้ำไม่เข้าไปหารถครับ ใส่ได้กับทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ติดตั้งได้แบบง่ายๆครับ นี่ฝั่งนี้ก็ เวลาเราจะจอดรถตากแดดนานๆครับหนีบไว้นี่เลยพับกระจก ใช้ดีเลยครับผม กับม่านบังแดดรถยนต์ทำให้ในรถของเรา ไม่ร้อนครับนี่คือรถของเราไม่ร้อนแล้วก็ หรือเราสามารถจอดตามปั๊มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถที่เดินทางไกลครับ จอดนอนในปั๊ม เอากระจกลงนิดหนึ่งหรือใช้มุ้งครับเพราะบางครั้งเวลาเราจอดในปั๊มเรานอนไม่หลับเนื่องจากว่าเขาจะเปิดไฟอยู่ตลอดเวลาครับตอนค่ำกลางคืน ไฟไม่ส่อง ตอนกลางวัน คอนโซลไม่ร้อนไม่กรอบไม่แตกหักง่ายครับ พวกนี้ครับ วิธีการเก็บก็สะดวกสบาย หลังจากที่เราเลิกใช้งานครับ ก็แค่ถอดออกจากกระจกมองข้าง เดินไปเจ็บอีกข้างครับ แล้วก็ถอดออกจากกระจกมองข้าง นี่ครับ เก็บไว้หลังรถ นี่ครับสะบัดน้ำออกให้แห้ง พับเก็บไว้หลังรถครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะ รถ เอส ยู วี รถ พี พี วี ครับ ใช้ได้หมด นี่ แค่นี้เองครับผม กดมาใช้กันดูครับ